คู่นี้ชกกันในพิกัด 60 กิโลกรัมนะครับกำหนด 6 ยกครับ มุมแดงเป็นหนึ่งวรวินิจครับ และมุมน้ำเงินสนธยามากมี กรรมการก็เรียกนักชกทั้งคู่มากลางเวทีนะครับ
กรรมการไวยพจน์ครับทำหน้าที่เป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ เอาละครับเราได้เห็นมวยซ้ายอีกแล้วครับฝ่ายน้ำเงินนี่ดูคึกคักครับสนธยามากมีครับ มีมากหรือมากมีเดี๋ยวดูกันครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วครับกำหนด6ยกพิกัด50-60 กิโลกรัมครับคู่นี้เป็นหนึ่งวรวินิจฝ่ายแดงครับโอ้โหดูครับ ยังไงกันใจร้อนแล้วครับแบบนี้ครับสงสัยจะรีบกลับบ้านครับเอา ในเมื่อใจร้อนก็ไม่ต้องรอครับใส่กันเลยมาแล้วครับ
โอ้โห หายใจลดต้นคอกันตั้งแต่ยกหนึ่งเลยนะครับ โอ้ย แม่ ไม่มีกลัวกันครับคู่นี้ สนธยาครับเดินหน้าเข้าหา แม่ต้องผวากอดเลยครับทางด้านของเป็นหนึ่ง
เอาครับ
อุ้ยสายตรงสองหมัดครับสนธยา
ก็เรียนให้ทราบแล้วนี่เป็นมวยดาวรุ่งมวยใหม่ๆนะครับโปรโมเตอร์หนึ่งชัยชัยสาสกุลก็จับขึ้นเวทีเพื่อขัดเกลาแล้วครับ สร้างโอกาสพัฒนาฝีมือครับเพื่อต่อยอดสู่แชมป์โลกในอนาคตครับ โอ้ย
โอ้ย
ยังไงครับมาทำท่าต่อยซ้ายเข้าไปแต่ว่าโดนบวกครับหล่นเลยครับกรรมการไวยพจน์นับครับ5
แม่
6 7 8อ้าวยังได้อยู่ครับสนธยา
เดินหน้าเพลินไปหน่อยครับกาดตกฮะ
โอ้โหเกมเปิดแล้วครับสนุกแล้วครับแบบนี้ครับ นี่แหละครับบนเวทีมันต้องหาเรื่องครับมันต้องอยากมีเรื่องกันครับมันถึงจะสนุกครับ
โอ้โห
ขึ้นไปยืนจ้องหน้าแลกลายขอเบอร์โทรนี่มันไม่ใช่ครับ ครับสนธยา แม่ดูคึกคักดีเหลือเกินครับแต่ว่าพลาดโดนนับไปแล้วครับ
แม่ฟื้นตัวเร็วครับสนธยา
ดูครับเป็นหนึ่งนี้ ไปเรื่อยๆเนิบๆครับ ไปแบบมีสติครับควบคุมเกมครับ ก็ดูจากการยืนก็ประสบการณ์น่าจะเหนือกว่าสนธยาอยู่พอสมควรครับ
ครับ
เหนือกว่าเล็กน้อยแล้วครับ แต่ว่าสนธยานี่ได้หนาได้ใหญ่ครับดูรูปร่างโครงสร้างนี่ดีกว่าครับแต่ว่าดูเป็นหนึ่ง ออกมาได้เร็วครับ โดยเฉพาะหมัดขวาทิ่มตรงๆครับ ต้อง คิดต้องแก้เกมแล้วครับทางด้านของสนธยาครับเปิดเกมมานี่ลุยแหลกเลยครับแม่แกกะจะหาจังหวะแรกจังหวะบวกครับแต่ว่าตัวเองดันพลาดครับ โดนบวกครับร่วงลงไปฟังกรรมการนับถึง8แล้วครับในช่วงต้นยก
ครับ เป็นหนึ่งนี่ก็ได้เปรียบก็ไม่ผลีผลามนะครับเน้นรัดกุมนะครับ เก่งหมัดขวาแน่นเลยครับ คลำหาเป้าครับ
10 วินาทีสุดท้ายของยกแรกครับ ก็ดูทั้งคู่ยังไม่อยากจะเปิดเกมใส่กันสักเท่าไหร่แล้วครับแต่ว่าดูครับแม่ผมบอกไม่อยากเปิดเกมใส่กันเลยครับแม่แบบนี้ดีครับ
แม่พยักหน้าเรียกกันเลยนะฮะ ดูไฮไลท์ในยกที่หนึ่งนะครับ จังหวะที่เป็นหนึ่งนี่ ถอยอยู่นะครับแล้วก็ทางด้านของสนธยานี่เดิน ออกอาวุธเข้าใส่เพลินๆนะครับกาดตกนะเดี๋ยวดูครับเกิดอะไรขึ้น นะครับ นี่ครับโอ้โห มีสะดุ้งเลยครับจิ้มขวาตรงเข้าไป ยกที่สองครับ รู้ตัวเป็นรองครับสนธยาต้องเดินครับ โดนไปหนึ่งนับในยกที่หนึ่งครับ โอ้ยกระแทกขวาสั้นๆครับ สนธยาครับ แลกกันกลางเวทีครับ โอ้ยยังไงครับโอ้แล้วครับสนธยาได้มาบ้างเหมือนกัน นี่ครับ ออกซ้ายขวาโอ้ยโลนไปอีกแล้วครับโอ้ยแม่ จังหวะออกอาวุธครับกาตกล่วงเลยครับ ไม่ต้องนับแล้วครับโอ้โห แม่ เปิดแรกกันเลยครับปลายยกที่สองครับผ่านไปแค่51วิเท่านั้นนะครับ โดนไปอีก ไม่นับแล้วครับน็อกยกที่สองเลยครับ เป็นหนึ่งวรวินิจนะครับก็ชนะไปนะครับ ในต้นยกที่สองเท่านั้นเองครับ โอ้โหแต่ก็ ถือแลกอาวุธกันสนุกแล้วครับทั้งคู่นะครับ ไม่มีใครกลัวใครครับเสียงปรบมือครับไปกับสนธยามากมีแล้วก็เป็นหนึ่งวรวินิจด้วยครับ โอ้โห ก็ คือ ทำให้รายการของเรานี่สนุกที่สุดครับเพราะฉะนั้น ไม่มีดึงเกมนะครับเปิดหน้าใส่กันทันทีครับก็แสดงความยินดีด้วยครับกับ เป็นหนึ่งวรวินิจนะครับเอาชนะน็อกไปในต้นยกที่สองนะครับ โอ้โห คู่ต่อไปเตรียมตัวทันไหมครับโอ้โห ไปถึงแล้วนะครับที่มุมนะครับจะเป็น